กูว่าเข้าประตูเนี่ยมีแปลกๆไม่ให้กูพักเลย เจอมึงอีกแล้ว มันทำอะไร แล้วกูต้องทำยังไง เฮ้ยเลือดมันจะเต็มแล้ว โอ้โหจะไม่ฮิวให้เต็มไปเลยล่ะ เหลือไว้ทำไมล่ะแค่นั้นน่ะ ที่กูทำมาเสียเปล่าหมด เชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาดิ มา กูไม่สนแล้ว กูไม่สน ไอ้ล้น เล่นมาตัวนี้ตึงสุดแล้ว เกลียดท่า พลังขึ้นเต่ามันอะ